สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีบทกลอนของสุนทรภู่ที่แฝงแง่คิดคติสอนใจมาฝากนะคะ จากเรื่องพระอภัยมณี แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน กลอนนี้สอนว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ จิตใจของคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้คิดดี ปฏิบัติดี พรุ่งนี้อาจกลายเป็นตรงกันข้าม ดังนั้นไม่ควรประมาท จากเรื่องขุนช้างขุนแผน แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ก็แต่กาย กลอนนี้สอนเรื่องความรักและความผูกพัน ระหว่างแม่ลูกเป็นอมตะ ไม่มีสิ่งใดเปรียบได้ จากนิราศภูเขาทอง ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา กลอนนี้สอนเรื่องคำพูด เมื่อพูดออกไปแล้วไม่สามารถนำกลับมาได้ ดังนั้นจะพูดจะจาอะไรให้คิดก่อน จากเรื่องพระอภัยมณี เขาย่อมเปรียบเทียบความว่ายามรัก แต่น้ำผักต้มขมชมว่าหวาน ครั้นรักจางห่างเหินไปเนิ่นนาน แต่น้ำตาลว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล กลอนนี้สอนเรื่องความรัก เมื่อยามที่เรารักกัน อะไรก็ดีไปซะหมด แต่เมื่อหมดรัก ต่อให้จะทำอะไรก็ไม่ดี เพลงยาวถวายโอวาท อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ กลอนนี้สอนเรื่องไม่มีความหวานใดๆ จะสร้างความพึงพอใจให้กับคนเราได้เท่ากับคำพูดหวานหูเพียงไม่กี่คำ และไม่มีอาวุธใดที่จะฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้เท่ากับคำพูดเพียงไม่กี่คำเช่นกัน จากเรื่องพระอภัยมณี แม้นใครรัก รักมั่ง ชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี กรนี้สอนเรื่องให้รู้จักระมัดระวัง รอบคอบ รักษาตัวให้พ้นจากภัยอันตราย เพลงยาวถวายโอวาท อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย กรนี้สอนเรื่องความคิดของคน เปรียบเสมือนอาวุธอันแสนประเสริฐ แต่คนเก่งที่แท้จะไม่ใช้อาวุธนั้นทำร้ายผู้อื่น เว้นแต่โดนบีบบังคับ ด้วยสถานการณ์ถึงขีดสุดให้ต้องใช้อาวุธอันประเสริฐนั้น จากเรื่องพระอภัยมณี อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา กรนี้สอนเรื่องในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา จากเรื่องสิงหไกรภพ พระชนกชนนีเป็นที่ยิ่ง ไม่ควรทิ้งทอดพระคุณให้สูญหาย ถึงลูกเมียเสียไปแม้นไม่ตาย ก็หาง่ายดอกพี่เห็นไม่เป็นไร พระบิดามารดานั้นหายาก กำจัดจากแล้วไม่มีที่อาศัย กรนี้สอนเรื่องความกตัญญู การเลี้ยงดูบิดามารดา ว่าเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะบิดามารดานั้น เป็นผู้ให้กำเนิดแก่บุตร ให้การอบรมบ่มนิสัย ปกป้องคุ้มครองภัย จากนิราศภูเขาทอง ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน กลอนนี้หมายถึงการหักห้ามจิตใจไม่ให้รักไม่ได้การเมาเหล้านั้น พอรุ่งขึ้นก็หายไป แต่การเมารักนี้จะเป็นทุกๆคืน
Peter, har du sett, sett den? Ja.
จากนิราศอิเหนา จะหักอื่น
Peter.
ขืนหักก็จักได้ หักอาลัยนี้ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัด
Mm.
ตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ กลอนนี้พูดถึงความรักเวลาที่เรารักใคร แล้วต้องตัดใจนั้นเป็นเรื่องยาก
Vi kan gå in igen till köpa lite.
จากเพลง ยาวถวายโอวาท อย่างหม่อมฉันอันที่ดีและชั่ว
Ja.
ถึง ลับตัว
Inte nu, klockan fyra.
ก็แต่ชื่อเขาลือฉาว เป็นอาลักษ์นักเลงทำเพลงยาว เขมรลาวลือเลื่องถึงเมืองนคร กลอนนี้สอนเรื่อง คนเราไม่ได้ดีและเสียหมดทุกเรื่อง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ จากเรื่องพระอภัยมณี เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิว เพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ
Mm.
กลอนนี้สอนว่าการเป็นคนที่ดีหรือ ตกยากนั้น
Göra det vill jag.
อยู่ที่การพูด ถ้าพูดดีก็มีคนรักใคร่เมตตา ดังนั้นจะพูดอะไรควรคิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนที่จะพูด จากเรื่องพระอภัยมณี พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นถวิลหวัง ว่าจากเรือนเหมือนนกมาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแลชะแง้คอย กลอนนี้ก็จะหมายถึง คิดถึงบ้านที่จากมาไกล เปรียบเหมือนนกที่ออกจากรัง ขอขอบคุณบทกลอนจากท่านสุนทรภู่ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ